สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดใจฟูหญิงต่างชาติหิวโซไม่มีเงินขอข้าวเหลือเจ้าของร้านใจดีให้กินฟรีเติมไม่อั้นจากกรณีผู้ใช้โซเชียลรายหนึ่งได้โพสต์คลิปวิดีโอชาวต่างชาติรายหนึ่งที่มาขอข้าวกินที่ร้านจนกลายเป็นโมเมนต์สุดประทับใจล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนางสาวรัตนพรกำเนิดไทยเจ้าของโพสต์เปิดเผยว่าปกติตนไปช่วยลูกชายเลี้ยงหลานอยู่ที่ร้านช่วงเย็นเมื่อวานนี้ตนทำกับข้าวไปให้ลูกชายและวางไว้บนโต๊ะโดยตนและลูกสะใภ้ทานเสร็จแล้วเหลือแต่ลูกชายที่กำลังวุ่นกับการขายของระหว่างนั้นตนออกมาก็พบว่ามีหญิงต่างชาติรายหนึ่งมานั่งกินกับข้าวอยู่ที่โต๊ะลูกชายเล่าให้ฟังว่าชาวต่างชาติรายนี้เข้ามาขอทานอาหารที่เหลืออยู่บนโต๊ะเนื่องจากไม่มีเงินเมื่อตนเข้าไปจะพูดคุยก็พบว่ากินข้าวและพะโล้หมดเกลี้ยงแต่แกงส้มยังเหลืออยู่ตนจึงถามไปว่าไม่กินเผ็ดเหรอแต่ตนก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษจึงใช้การพูดคุยผ่านภาษากายแทนตนเห็นดังนั้นจึงนำข้าวและพะโล้ไปเติมให้อีกยังมีลูกค้าโต๊ะอื่นนำน้ำมาให้เธออีกด้วยหลังทานเสร็จชาวต่างชาติรายนี้ก็ได้ขีดเขียนอะไรบางอย่างตนก็คิดกับลูกสะใภ้ว่าเขาคงเขียนบันทึกไดอารี่ปรากฏว่าเขานำกระดาษใบนั้นมายื่นให้ตนเป็นภาพวาดของตนที่กำลังอุ้มหลานลูกชายก็กำลังวุ่นวายกับการเสิร์ฟอาหารและลูกสะใภ้ก็กำลังชงน้ำตนเข้าใจว่านี่เป็นการขอบคุณที่ตนได้ช่วยเหลือทั้งนี้หลังจากที่ตนลงคลิปไปก็มีหลายคนเป็นห่วงว่าชาวต่างชาติจะมาหลอกหรือไม่แต่ตนก็ไม่ได้กังวลเพราะจากภาพที่เห็นคือเขาหิวโซกินจนหมดเกลี้ยงและไม่ได้มาขอเงินอะไรอีกทั้งยังมาตัวคนเดียวพร้อมกระเป๋าสัมภาระมากมายตนและลูกชายเป็นคนใจอ่อนเห็นแบบนี้ก็อดที่จะไม่ช่วยไม่ได้และดีใจที่ได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ